สวัสดีครับอยู่กับกอล์ฟมิตซูซูเปอร์โปรนะครับ
และโจค่ะมิสเตอร์ เอ็ม พี ค่ะ
วันนี้นะครับเราพามาชมกระบะแต่งซิ่งกันบ้างนะครับ
กับตัวใหม่ล่าสุดของเรานะคะ All New Triton ค่ะ ตัวนี้เป็น Double Cab ตัวรุ่น Pro นะคะ
ก็คือตัวใหม่ล่าสุดนะ สองจุดสี่ แอล ตัวเตี้ยของเรานี่เองนะเป็นสียอดฮิตเลยกับสีเทากราไฟต์นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ คันนี้ก็จะราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับและแน่นอนนะครับบอกเลยว่าคันนี้นะครับลูกค้าได้โปรพิเศษสุดๆกันไปเลยนะครับ
ว้าว ใช่แล้ว เพราะว่าลูกค้าได้สิทธิ์นะคะ พนักงานของ มิตซูมอเตอร์ เลยค่ะ
โอ้โหนะครับได้สิทธิ์พนักงานมิตซูก็ใช้สิทธิ์พนักงานมิตซูเลยนะครับเริ่มต้นตัวนี้ก็เลยได้ฟรีดาวน์พร้อมแต่งเต็มกันแบบนี้ให้เลยนะครับ
อ่าแล้วค่างวดก็แบบเบาๆเลยนะคะ กับเพียง เก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบบาท เป็นเวลา เจ็ด ปีค่ะ
โอ้เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองด้วยนะครับเดี๋ยวเราพามาชมกันดีกว่าว่าคันนี้ได้ตกแต่งอะไรกันไปบ้างและมีออปชั่นอะไรกันให้บ้างนะครับ
สำหรับหน้ารถคันนี้นะคะ หูตัวรถเนี่ยก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมากๆนะคะ ดูสวยดูหรูหราพรีเมียมมากๆเลย ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นกระจังหน้าแบบฮันนี่คอมนะคะ ก็มีขนาดใหญ่ระบายความร้อนได้ดี มาพร้อมกับตัวโลโก้นะคะ แล้วก็นี่เลยตัวฝังไว้นะคะ สลักไว้เป็น Mitsubishi เลยนะคะ สวยงามมาก ตัวไฟนะคะ มีไฟรีไฟหน้านะคะ เป็นฮาโลเจนนะคะ ก็บำรุงดูแลรักษาง่ายนะคะ รวมถึงมีไฟตัดหมอกให้เป็น แอล อี ดี ให้สวยงามเลยในโปรโมชั่นฟรีดาวน์คันนี้นะคะ เราแถมชุดแต่งให้รอบคันด้วยนะคะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดแต่งของ อาร์ บี เอส แท้นะคะ ก็จะมีตัวนี้เลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ มีตัดสีดำเมทัลลิกเงางามให้ดูแบบพรีเมียมนะคะ แล้วก็ตัดขอบด้วยสีแดงแบบนี้นะคะทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็ยังมีคำว่า Xtreamer จี ที ให้ด้วยนะคะ ก็ดูแบบสวยเด่นกันเลยค่ะ
สำหรับล้อนะครับเราได้มีการเปลี่ยนให้ใหม่เพราะจริงๆล้อเดิมรุ่นนี้นะครับเป็นล้อกระทะเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กสิบแปดนิ้วนะครับมีลายให้ลูกค้าเลือกลูกค้าเลือกมาเป็นสีดำเงานะครับตัดขอบด้วยสีเงินนะครับแล้วก็แต่งด้วยน็อตดำแล้วก็นี่ครอบดิสสีแดงกันให้เท่ๆกันไป แล้วก็ใส่ยางนะครับเป็นยางซิ่งนะตัวนี้ไซส์ของยางรุ่นนี้นะครับที่ให้ก็จะเป็นไซส์ขนาด สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับก็ใส่ก็ขับกันนิ่มๆได้เลยนะครับการติดฟิล์มนะครับเราก็ให้ลูกค้าเลือกเลยนะคันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นฟิล์มเขียวใสของไฮคูนั่นเองนะครับติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคันนะครับกำลังสวยเลยนะครับกระจกมองข้างอันนี้มีการทำให้ใหม่นะครับก็คือมีการ wrap จากเดิมที่เป็นสีโครเมียมนะครับเปลี่ยนเป็นสีดำเงาให้สวยๆกันแบบนี้เลยมีไฟเลี้ยวกระจกข้างเรียบร้อยนะครับสามารถพับปรับไฟฟ้าได้หรือปรับกระจกด้านในจากแผงควบคุมด้านในได้เลยนะครับกันสาดข้างติดให้ครบนะครับทั้งสี่บานเลยนะครับมือจับประตูนะครับสีโครเมียมนะชิ้นใหญ่นะครับจับง่ายนะนี่มีที่ไขประตูมาให้ด้วยนะครับและที่แต่งมาจากโรงงานนะครับอีกชิ้นก็คือตัวกันกระแทกด้านข้างครับซึ่งจะเป็นสีดำด้านนะครับทั้งสี่บานให้เลยนะครับอันนี้เวลาเปิดตัวนี้มาช่วยรับแรงกระแทกให้ก่อนได้นะแถมมีโลโก้ Mitsubishi สลักไว้ให้แล้วก็ยังมีชุดแต่งนะครับของ อาร์ บี เอส ด้านข้างด้วยนะเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดด้วยเส้นสีแดงมีสีดำเงานะและเป็นชิ้นประกบเนี่ยมีชิ้นต่อเนื่องมาด้านหลังให้ดูลงตัวกันมากขึ้นด้วยนะครับแล้วต้องบอกว่าครับว่าช่วงล่างนะครับตัวนี้มาเป็นแหนบแบบสามชั้นนะครับสามชั้นและเป็นเหล็ก High Tensile Steel ด้วยนะครับทำให้ตัวรถมีน้ำหนักที่เบาลงนะครับแล้วก็การขับขี่ไม่แข็งกระด้างด้วยนะครับ
สำหรับด้านท้ายนะคะ เราก็จะติดตั้งให้เป็นกระบะ liner ของแท้มิตซูบิชิกันเลยนะคะ ภายในกระบะเนี่ยก็จะมีพวกหูเกี่ยวรั้งเอาไว้มัดของได้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าตัวรถมีขนาดใหญ่ขึ้นนะ พื้นที่ในการเก็บของด้านหลังเนี่ยก็เยอะขึ้นมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้นะก็ยังมีตัวสปอยเลอร์แบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ติดมาให้จากโรงงานเรียบร้อยมีไฟเบรกให้ด้วยนะ แล้วก็ตัวมือเปิดนะคะ มีขนาดใหญ่เปิดง่ายนะคะ มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะ เข้าเกียร์ถอยหลังภาพจะขึ้นอัตโนมัติที่จอ ที่สำคัญฝาท้ายของเราสามารถล็อกได้ด้วยนะคะ มีกุญแจไขล็อกให้นะคะก็ป้องกันทรัพย์สินสูญหายรวมถึงไฟท้ายด้วยนะคะเขาก็จะได้แบบแกะได้ยากขึ้นนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะจริงๆตัวรถเนี่ยก็จะมีตัวกันชนท้ายให้ด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราติดชุดแต่งเนี่ยเราก็ถอดกันชนท้ายคืนให้นะคะ ชุดแต่งนะ อาร์ บี เอส ของเราเนี่ยข้างหลังเนี่ยก็จะมีสามชิ้นเลยนะคะ ก็คือมุมข้างนี้นะคะ ตรงกลางนะคะ ก็จะทำให้เข้ามุมได้อย่างสวยงามนะคะ แบบค่อนข้างแนบสนิทมากๆเลยนะ เป็นสีเดียวกับตัวรถคือเทาดำนะคะ มีตัดสีดำเมทัลลิกด้วยเพิ่มความหรูหราพรีเมียมนะคะ ตัดสีแดงให้ดูสปอร์ตมากขึ้น รวมถึงมีบ้างแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ดูสปอร์ตแข็งแรงเลย ทางด้านใต้รถนะคะ ก็จะมีตัวล้ออะไหล่นะ ก็จะเป็นล้อ สิบห้า นะคะ เป็นล้อกระทะนั่นเองนะคะ ก็เอาไว้สำรองฉุกเฉินได้นะ และในส่วนของเชสซีนะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ก็คือเป็น Mega Frame เลยนะคะ ก็ทำให้มีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะคะ ก็ช่วยเรื่องการรับน้ำหนักได้ดีมากขึ้นค่ะ
รุ่นนี้นะครับจะให้กุญแจรีโมทมาทั้งหมดสองดอกด้วยกันนะครับ ก็เป็นกุญแจแบบพับได้ด้วยนะมีปุ่มนะครับกดนี่กดปุ๊บนะครับกุญแจจะดีดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็จะมีตัวรีโมทล็อกรถหรือปลดล็อกรถอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วรุ่นนี้นะครับถ้าเข้าเกียร์ว่างแล้วเราสามารถสตาร์ทรถได้เลยด้วยนะครับ นี่สตาร์ทง่ายๆกันได้แบบนี้เลยนะ และรุ่นนี้นะครับก็จะให้มาเป็นเบาะผ้าสีดำแบบไม่อมฝุ่นนะครับก็ไม่สะสมความร้อนและตากแดดนานๆได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีปุ่ม traction control มาให้ด้วยนะเพราะรุ่นนี้ก็จะมีระบบช่วยควบคุมสมดุลรถเวลารถมีการเสียสมดุลด้วยนะครับรวมถึง Auto Start Go ก็อยู่ใกล้ๆกันนะระบบช่วยควบคุมเรื่องการปล่อยค่าไอเสียนั่นเองนะครับพวงมาลัยของรุ่นนี้นะครับก็จะให้มาเป็นพวงมาลัย power แบบน้ำมันนะเป็นไฮดรอลิกนะก็ขับง่ายนะครับมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงต่างๆที่พวงมาลัยให้นะครับไม่ว่าจะปุ่มรับสายวางสายนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงหรือเปลี่ยน track เพลงก็มีมาให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ยังมีถุงลมนิรภัยมาให้สามจุดด้วยกันนะครับก็ตรงพวงมาลัยเนี่ยหนึ่งจุดเลยนะแล้วก็อยู่ตรงหัวเข่าด้านล่างหนึ่งจุดแล้วก็อยู่ที่ฝั่งข้างคนขับอีกหนึ่งจุดนั่นเองนะครับที่เปิดไฟก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่เปิดง่ายๆเลยนะแค่บิดขึ้นนะครับตัวนี้ก็สามารถเปิดไฟแล้วก็ไฟตัดหมอกเป็นแบบ fix จุดเลยนะครับอยู่ตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยรวมถึงที่ปัดน้ำฝนนะครับก็เป็นทรงเดียวกันมาให้เรียบร้อยนะครับแผงควบคุมจะมาเป็นสีส้มนะครับก็มีค่าต่างๆให้ดูง่ายด้วยนะเช็คข้อมูลต่างๆของรถจากตรงนี้ได้เลยนะครับพวงมาลัยก็สามารถปรับได้ถึงสี่ทิศทางกันได้ด้วยนะครับสำหรับเครื่องเสียงรุ่นนี้นะครับก็จะให้มาเป็นจอทัชสกรีนเป็นขนาดสิบนิ้วนะครับสามารถเล่นได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ Bluetooth ยู เอส บี นะครับเชื่อม เอ็ม เอ็ม Link ได้ด้วยนะสามารถสะท้อนภาพจากมือถือเราขึ้นจอได้เลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถกับเชื่อมกับพวก Apple CarPlay Android Auto และกล้องมองหลังได้ด้วยแค่เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับตัวนี้ภาพก็จะขึ้นจอพร้อมสเกลถอยจอดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับระบบแอร์นะครับก็จะเป็นแบบ manual นะก็ใช้ง่ายนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ปรับความแรงปรับความเย็นเองได้เลยนะครับแล้วสำหรับเกียร์รุ่นนี้นะครับก็จะให้มาเป็นเกียร์ manual หก speed นั่นเองนะครับส่วนเกียร์ถอยหลังใช้งานก็ต้อง shift ข้างล่างตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็โยกไปตามตำแหน่งเกียร์ได้เลยนะแล้วก็จะมีภาพของกล้องหลังขึ้นมาแบบนี้ให้เลยนะครับนอกจากนี้ครับที่เก็บของด้านหน้าก็ยังมีไม่ว่าจะเป็นฝั่งนี้นะครับที่มีแบบไม่มีฝาปิดนะแล้วก็ด้านล่างแบบมีฝาปิดมาให้แถมยังมีที่เก็บแว่นตาด้วยนะครับ
และสำหรับพื้นที่ผู้โดยสารแถวหลังนะคะ ถือว่านั่งได้สบายเลยนะ พื้นที่ก็ยังมีนี่เลย legroom headroom ก็ยังมีพื้นที่ว่างเหลืออยู่นะคะ โจสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรก็ยังนั่งได้สบาย ข้างหลังนั่งได้เต็มที่เลยนะคะสามคนได้เลยนะคะ เพราะว่ามี shelf นะคะ ให้ทั้งหมด สาม ที่นั่งอยู่แล้ว ในกรณีที่นั่ง สอง คนตรงกลางนี้นะคะ ก็เอาลงมาเป็นที่เท้าแขนวางแขนที่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ รวมถึงนะคะมีจุดติดตั้งเบาะเด็กนะคะ ไอโซฟิก ให้อยู่บริเวณเบาะหลังด้วยนะคะ ก็สามารถติดกับเบาะเด็กได้เลยนะ แล้วก็ยังมีจุดจ่ายกระแสไฟ สิบสอง โวลต์นะคะ ไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือสำหรับผู้โดยสารตอนหลังได้นะคะ รวมถึงจะมีเชือกให้ดึงด้านหลังตรงนี้เพื่อใช้อุปกรณ์ฉุกเฉินด้านหลังของเรานะคะ ก็จะมีทั้งพวกแม่แรงแล้วก็ประแจขันบล็อกต่างๆหรือลากจูงนะคะ
และขุมกำลังรถคันนี้นะครับก็คือเครื่องตัวใหม่ล่าสุดนะครับเครื่องดีเซล สองพันสี่ นะครับ สี่ เอ็น สิบหก นั่นเองที่ให้กำลังได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้ากันเลยนะครับรถเราก็ได้มีการตกแต่งครบถ้วนเรียบร้อยพร้อมส่งมอบกันแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็คันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ ลูกค้าก็ไม่ต้องมารับเองที่โชว์รูมด้วย เพราะว่าเราจะพารถคันนี้นะคะ ไปส่งให้ลูกค้าถึงที่ที่ชลบุรีกันเลยค่ะ
โอ้โหก็คือกลับไปที่แหลมฉบังที่รถคันนี้ถูกผลิตนั่นเองนะครับและก็แน่นอนนะครับเราก็ต้องมีตุ๊กตาครับน้องหมีสุดน่ารักเตรียมไว้ให้แล้วด้วยเหมือนเดิมนะครับ
เดี๋ยวเราพาตุ๊กตาน้องหมีนะคะ แล้วก็รถสวยๆคันนี้นะคะ ไปส่งลูกค้าถึงที่กันค่ะ
ไปกันเลยครับ